ขุดย้ายกล้วยนะครับมาปลูกตรงน้ำนะครับ ตอนนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ด้านนี้แล้งนะครับระบบน้ำมาไม่ถึงครับพี่พี่น้องครับ ด้านนี้ระบบน้ำมาถึงนะครับ ก็ สวยครับ เพราะว่าปั้นโพนดินขึ้นนะครับ ภาษาอีสานเรียกโพนนะครับก็คือ อทำกองดินสูงๆนะครับ อันนี้นะครับที่ขุดย้ายมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ ขานะครับ ขาน้ำนะครับ พอได้ดูเล่นนะครับ หลังจาก หน้าที่ราชการนะครับ อันนี้ก็ย้ายมาตะกี้นะครับพี่น้องครับตรงนี้มีสปริงเกอร์ครับ ตอนนี้ไปก่อนแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งย้ายมาตะกี้นะครับ ตรงนี้มีสปริงเกอร์นะครับก็เอาขามาไว้ ขยายพันธุ์นะครับ ฝังเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ก็กล้วยหอมทองนะครับกดย้ายมาเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ปลูกเอาไว้เป็นต้นพันธุ์ก่อนนะครับอันนี้ขุดย้ายมาเมื่อ เมื่อกี้ครับ ปกติก็ทำงาน ราชการครับเป็นเป็นตำรวจครับแต่ก็ ชอบนะครับชอบแบบนี้นะครับชอบลุยๆนะครับ ตรงนี้ดินเปียกนะครับ อันนี้ ต้นกล้วยเริ่มออกหน่อนะครับ เริ่มพอที่จะ ขยายพันธุ์ได้นะครับ วางตรงนี้อีก สองหน่อนะครับ น้ำไหลถึงนะครับ เทปน้ำพุ่ง ก็ มีเยอะครับพี่น้องครับ วันนี้หลังจากตรวจงานก็มีเวลา นะครับก็มา ตามภาษานะครับเป็นคลิปสั้นๆนะ มีประโยชน์นะครับ ดูแล้วก็ อันไหนดีก็เลือกไปใช้นะครับอะไรไม่ ไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ ผู้มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์นะครับ ด้านการตัดต่อนะครับไม่มี ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับไม่มีตัดต่อนะครับเป็นคลิปสั้นๆ เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ แบบพี่น้องคนรักเกษตรนะครับ อันนี้พริกครับ พริกนะครับ ปลูกเมื่อกี้ครับ ทักทายแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ